สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับกิ๊กอีกเช่นเคยค่ะ MC Gig พิธีกรสองภาษาค่ะ วันนี้ค่ะกิ๊กมีเทคนิคดีๆในการประหยัดไฟมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันอีกด้วยนะคะ กับช่วงวิกฤตแบบนี้หลายๆคนยังคงอยู่ที่บ้านกัน แล้วก็อาจจะมีการเปิดไฟใช้ไฟขึ้นทำให้ค่าไฟเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะกิ๊กมีตัวช่วยดีๆ ที่จะมาช่วยทุกคนประหยัดไฟมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือนี่เลยค่ะ โคมไฟ แอล อี ดี แบบโซลาร์เซลล์นะคะ วันนี้ที่กิ๊กจะเอามาให้ทุกคนนะคะ มาฝากทุกๆคนนั่นก็คือของยี่ห้อนี้นะคะ เป็นโคมโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี Eve นะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะทุกคนก็สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้ หรือว่าตอนที่กิ๊กซื้อมากิ๊กซื้อมาจาก Home Pro นะคะ ได้ไอเดียนี้มาจากบ้านเพื่อนเหมือนกัน แล้วก็เอามาติดที่บ้านตัวเองนะคะอาจจะติดไว้ที่โรงจอดรถหรือว่าตามทางเดินก็ได้นะคะ หรือบ้านไหนที่ใช้แล้วก็เอามารีวิวกันนะคะว่าใช้ดีไหมนะคะสำหรับตัวกิ๊กเองนะคะกิ๊กเริ่มใช้จากอันเล็กๆก่อนค่ะ ติดไว้บริเวณประตูหน้าบ้าน ซึ่งเวลาคนเดินผ่านนะคะเขาก็จะส่องสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านในนั้นมีอะไรมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนนี้ก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่ส่องออกมาตอนกลางคืนนะคะ ตรงนี้มีปุ่มเปิดปิดไว้ได้ด้วย ตอนกลางวันนะคะ เราก็อาจจะปิดไว้ให้เขาเก็บไฟไว้ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นคำแนะนำในการใช้งาน แล้วก็มีน็อตแถมให้อยู่แล้วนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ คู่มือการใช้อ่ะอย่างในกรณีใครที่ไม่ใช้สกรูหรือว่าใช้น็อตยึดกับตัวบ้านนะคะ เขาก็จะมีช่องให้ยึดกับตัวบ้านแบบนี้ ก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ เป็นกาวสามหน้ากิ๊กใช้ เอ้ยกาวสองหน้า กิ๊กใช้ของ สาม เอ็ม นะคะ ก็ยึดติดแน่นมาก นี่ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เราก็เอากาวสองหน้านะคะ แปะไว้ด้านหลัง แล้วก็เอาไปติดไว้ที่ผนังบ้านได้เลย ใช้ง่ายมากๆ แล้วตอนกลางวันแบบนี้ที่แดดจัดๆค่ะ เขาก็จะเก็บสะสมพลังงานแสงแดดไว้ พอในตอนกลางคืนค่ะ ก็จะมีไฟเรื่อยๆออกมานิดนึง พอเวลามีคนเดินผ่านนะคะ เซ็นเซอร์เวลามีคนเดินผ่านเขาก็จะสว่างขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่เปลืองไฟที่บ้านเราอีกด้วย มีตั้งแต่ไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดแล้วค่ะ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ๆเลย หรือว่าจะเป็นแบบโคมไฟที่ยื่นออกมาตามทางเดินนะคะ มี ดีไซน์หลายรูปแบบมากๆ เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะ หรือจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนตอนกลางวันที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มเซ็นเซอร์นะคะ เวลาเดินผ่าน พนักงานแนะนำว่าเขาจะอยู่ประมาณที่หนึ่งเมตรค่ะ มีคนเดินเดินผ่านช่วงหนึ่งเมตร เขาก็จะเซ็นเซอร์แล้วก็ติดไฟอัตโนมัติ แต่ถ้าสมมุติว่ามากกว่านั้นก็จะเป็นไฟละเลื่อละเลื่อแทนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ ในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับบ้านไหน สำหรับเพื่อนคนไหนที่ใช้อยู่ ใช้ไซส์ไหนกันบ้าง แล้วก็มีของยี่ห้ออะไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ค่ะ มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ สำหรับวันนี้กิ๊กลาไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ขอบคุณค่ะ